สวัสดีครับเชียงรายขายที่ดินภูมิใจเสนอที่ดิน2งานนะครับ อยู่ตำบล ห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ขายในราคา 800,000 บาทนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่ที่ถนนเส้นถนนพหลโยธินนะครับ อีกประมาณ 14 นาทีนะครับ จะถึงที่ดินแปลงนี้เนาะ
อีก600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 1
ตอนนี้เรามาอยู่บ้านสันกอง ตำบล แม่ไร่อำเภอแม่จัน ยังไม่ถึงห้วยไคร้นะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 1
ขับตรงไปเรื่อยๆประมาณ 8.8 กิโลเมตรนะครับ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก 1.5 กิโลเมตร
เดินทางไปอีก 1.5 กิโลเมตรนะผ่านเทศบาลตำบลห้วยไคร้นะครับ แล้วก็เรายูเทิร์นตรงจุดกลับรถ เข้าซอยข้างตลาดเทศบาลตำบลห้วยไคร้นะครับ เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปแม่ฟ้าหลวงดอยตุงนะครับ ตรงไปจะไปแม่สายนะครับ ตอนนี้เราเห็นแยกไฟแดงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2563 ครับ เวลาตอนนี้ก็ จะบ่าย 2 โมงนะครับ อีก 400 เมตรยูเทิร์น
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 1
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตัวเมืองห้วยไคร้ครับ เขตอำเภอแม่สายแล้วนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงข้างตลาดสดห้วยไคร้นะครับ คนละ รถคนละ เดี๋ยวใจเย็นเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
สว่าง เดี๋ยวซ้ายนี่เนี่ยตีรถนี่เดียวเนี่ย เนี่ยตีรถเครื่องนึงออกมาเนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงเทศบาลตำบลห้วยไคร้นะครับ แปลงนี้เจ้าของบอกให้ไปรีวิวที่ดินนะฮะก็เลยวันนี้ได้ผ่านก็เลยไปรีวิวให้เนาะ แค่ขายอยู่ที่800,000นะไม่ทราบว่าที่ดินของแกนี่เป็นที่เปล่าหรือที่ปลูกสร้างก็ไม่รู้นะฮะ
ขับต่อไปอีก 6 กิโลเมตร
ห่างจากตัวตลาดสดห้วยไคร้ประมาณ6 กิโลเมตรนะฮะเดินทางเวลา9 นาทีครับผม ถนนเส้นนี้มันเชื่อมไปไหนเนี่ยเมื่อกี้
ออกไปทางออกเชียงแสนได้ครับ
ถนนเส้นนี้ออก ที่เชียงแสนได้นะครับ เราเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะอีกประมาณ 5.8 กิโลเมตรนะฮะหรือ9 นาทีครับผม เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับอีกประมาณ4 นาทีนะครับหรือ3 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงที่หมาย แปลงที่อยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถว แถวไหนเนี่ย บ้านอะไรวะเนี่ย นี่ไง บ้านห้อง แห่หลวงตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงที่กันแล้วนะครับ อีก3 นาทีจะถึงที่หมายแล้วนะครับอีก2 กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไคร้นะครับ อบต.อยู่อย่างแถวนี้นี่ ผมปักมุดหมวกไว้ข้านี่ แม่นะหอเทศบาลอยู่แน่หรอ อ๋ออบต.ห้วยไคร้ตอนนี้เราถึงอบต.ห้วยไคร้แล้วนะครับผม แปลงนี้ห่างจากอบต.ห้วยไคร้อยู่ 1.4 กิโลเมตรหรือใช้เวลาทางเดินทาง2 นาทีนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ที่ดินในจังหวัดเชียงรายแบบไหนทักทายกันมาได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างนะครับ อีก1 นาทีจะถึงแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ น่าจะอยู่ขวามือนะครับอีก700 เมตรครับ บ้านห้องแห่ใหม่นะครับที่ดินอยู่บ้านห้องแห่ใหม่ อยู่ในชุมชนนะครับที่ดิน
อีก 300 เมตร
อีก
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
300 เมตรอยู่ทางขวานะครับ ชะลออยู่ต่ำเนี่ยจริง อยู่ขวามือ2 งานนะครับ อยู่ใกล้กับชมพู นี่หรอ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เจอแล้วครับแปลงนี้เองครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา ฮัลโหลครับเรามาถึงแล้วนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะฮะติดถนน ในหมู่บ้านนะฮะบ้านห้องแห่ใหม่นะครับ ไม่แน่ใจจะเป็นตำบลป่าไร่อำเภอแม่จันหรือเปล่าหรือแม่สายนะฮะ ติดกับ รีสอร์ท อันนี้ตรงนี้ตรงข้ามครับนี่เป็นรีสอร์ทนะครับ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นถนนนะฮะที่ดินอยู่ตรงนี้ครับ2 งานครับ นี่ครับ เป็นที่ถมแล้วนะฮะสำหรับเหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับ หน้ากว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะครับ ขายทั้งหมด 800,000 บาทนะครับพื้นที่2 งานเสร็จนะครับ นี่เลยที่ดินนะครับ หน้ากว้างเหมือนกันนะครับ ประมาณ 40 เมตรได้ครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่ที่บ้านห้องแห่ใหม่ ตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ ติดกับชุมชน ด้านหน้าติดกับรีสอร์ท แปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมือง เทศบาลตำบลห้วยไคร้นะครับ ใกล้ๆกับแม่สาย นี่ครับ ติดใกล้กับรีสอร์ท นี่ครับ อันนี้เป็นด้านข้างแปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังกันนะครับ พื้นที่ถมเรียบร้อยหมดนะครับ แปลงนี้ ซื้อมาเขาปลูกบ้านได้เลยครับ คือเจ้าของแกอยากขายนะครับ อยู่กรุงเทพ อยู่เชียงใหม่นะครับ แกเลยมาฝากให้รีวิวแปลงนี้ นะครับ ที่ไม่ได้พัฒนานะครับ มันเป็นที่ถมและมีหญ้านะครับ ด้านหลังนี่เป็นลำเหมืองนะครับ และเป็นทุ่งนาของชาวบ้านเนาะ ขายเหมานะครับ 800,000 บาทนะครับ 2 งานนะครับ โฉนดพื้นที่อะไรผมอยู่วางอยู่ด้านใต้ ล่างของคลิปนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ทักมาได้นะครับ 087 343 8755 088 259 0477 คุณนพดลนะครับ ที่สวยครับ ตรงข้ามจะเป็นถนนและเป็นรีสอร์ทฮะมีลำเหมือง มีรถสัญจรไปมาสะดวกสบายครับ ใกล้ตลาดใกล้ชุมชนครับ มองเห็น วิวดอยนางนอนอยู่นะครับเนี่ย เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ รถสัญจรกันไปมานะครับ นี่ครับ ที่สวยเหมือนกันนะครับ ปลูกบ้านได้นะครับ ด้านหน้าก็มีลำเหมืองนะครับ นี่ครับลำเหมืองด้านหน้าที่ดินนะฮะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมาได้นะครับ 08734387 5 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม